ย่างเห็ดจะย่างเห็ด ย่างเห็ดนะคะทุกคน ย่างให้มัน แบบว่าให้ให้ วิธีย่างนะคะทุกคนแล้วก็ล้างเห็ดก่อนนะคะแล้วก็ หั่นเห็ดให้เป็นสามชิ้นต่อหนึ่งดอกนะคะทุกคนมันจะได้ไม่หนามากจะได้ย่างง่ายๆ แล้วเราก็มาตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะไม่ให้กระทะมันไหม้นะคะ แล้วเราก็เอาเห็ดลงมาย่าง ลงในหม้อแล้วก็ปิดฝาไว้สักให้เห็ดกะว่าเห็ดยุบนิดนึงแล้วเราก็ ใส่ซอสนะคะทุกคน ใส่ซอสปรุงรสซอสฝาเขียวเรานะคะทุกคน แล้วเราก็ย่างต่ออีกสัก แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ให้เห็ดเขาเหลืองแค่นี้ประมาณนี้ เรา ก็มากลับเห็ดเขานะคะทุกคน เราไปกินกับข้าวร้อนๆนะคะทุกคนอร่อยมาก ลองทำดูนะคะเพื่อนๆหอมแล้วก็อร่อย เนี่ยจะเหลืองแบบนี้เลยเนี่ยได้ที่แล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็จะไปใส่ถ้วยกันจ้า อืมดูสีสันเพื่อนๆ สีสันน่าทานไหม เราก็จะมาเอาเห็ดใส่ถ้วยกันเลยจ้าเพื่อนๆ สีสันน่าทานมากเลยจ้า สีสันน่าทานมากเลยค่ะทุกคน อันนี้จะย่างกินกับข้าวร้อนๆนะคะเพื่อนๆ เนี่ยดูสีสัน น่าทานมาก นี่เลยจ้า เห็ดย่าง น่าทานไหมเอ่ยอืมร้อนๆอร่อยมากมาย นี่เลยจ้าเพื่อนๆจะกินกับข้าวให้ดูนะคะทุกคน นี่คือกินเห็ดเห็ดย่าง อร่อยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าหอมซอส อือหือ สำหรับคนที่ ไม่ชอบทานเนื้อสัตว์นะคะเพื่อนๆ แซ่บหลาย อืม อร่อยจริงนะคะเพื่อนๆ สำหรับคนที่ไม่ชอบกินเนื้อสัตว์นะคะเพื่อนๆหรือคนที่ ทานมังสวิรัติหรืออะไรกันเนี้ย ทำแบบนี้กิน อร่อยมากค่ะ คนที่ลดความอ้วนนะคะเพื่อนๆ ทำแบบนี้ อร่อย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมและทุกกำลังใจ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย